ตอนที่ สองร้อย ความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้แย่แต่ก็ยังไม่เพียงพอ เย่ฉางปรับขนาดคนที่มาอย่างระมัดระวัง มีผู้ฝึกตนอสูรสี่คนและหนึ่งในนั้นเป็นชายผมยาวเขาถือขวดไวน์และดูประมาท คนหนึ่งสวมเสื้อคลุมและคลุมทั้งตัวด้วยผ้าคลุมยาว มีอีกคนหนึ่งที่มีผมขาวและมีตอซังดูไม่มีการยับยั้งชั่งใจ คนสุดท้ายมีเขาสองเขาอยู่บนหัวและมีท่าทางสงบ การแสดงออกของหนานหมิงลี่เปลี่ยนไป ฉันได้รับคำสั่งลับจากจอมมารแห่งภาคตะวันออกให้พาคุณกลับไปที่ Demon Consort City คุณคือ Spirit Jade Demon Guard จะหยุดฉันเหรอ ฮ่าฮ่าดูสิ่งที่คุณพูดสิคฤหาสน์ปีศาจของภาคตะวันออกของคุณเติบโตแข็งแกร่งขนาดนี้เมื่อไหร่ พวกเราผู้พิทักษ์หยกวิญญาณก็ต้องเข้าไปยุ่งเรื่องนี้ด้วย คอนามีหนวดมีเคราเป็นคนแรกที่ตอบ บูหรูเฟยเจ้ากล้าดียังไงมาขัดขืนคำสั่งของจอมมาร ซูเยว่หมิงถามด้วยสีหน้าจริงจัง อีกฝ่ายเตรียมตัวอย่างชัดเจนและไม่คิดอะไรมากเกี่ยวกับผู้หญิงสองคน ฉันสงสัยว่านายท่านผู้นี้เต็มใจที่จะมากับเราหรือไม่ Spirit Jade Demon Guard เจ้าปีศาจของเราต้องการแก้ไขความเข้าใจผิดระหว่างทั้งสองฝ่ายด้วย เย่ฉางยิ้มจางๆและไม่สนใจอีกฝ่าย เขาค่อนข้างสนใจการต่อสู้ต่อไปนี้ บูรูเฟยคนนี้ไม่ได้มองหนานหมิงหลี่และสู้เยว่หมิง เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ฝ่าฟันไปได้ นี่อาจหมายถึงสิ่งเดียวเท่านั้น และนั่นคือความแข็งแกร่งของ Spirit Jade Demon Guard กลุ่มนี้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น นี่เป็นโอกาสที่จะเข้าใจความแข็งแกร่งของผู้ฝึกตนอสูรในภาคจักรพรรดิปีศาจเย่ฉางจะไม่หยุดพวกเขา ตรงกันข้ามเขาอยากเห็นทั้งสองคนต่อสู้กัน ด้วยวิธีนี้เขาจะสามารถเข้าใจความแข็งแกร่งของทั้งสองฝ่ายได้เร็วที่สุด ท่านอาจารย์อย่าคิดว่าพวกเขาสองคนจะหยุดเราได้ บูรูเฟยไม่โกรธเมื่อเห็นว่าเย่ฉางเอ๋อไม่ตอบ ถึงแม้หนานหมิงหลี่จะแข็งแกร่งมากแต่เราก็ยังมีคนมากมายสำหรับสุยูมิ่งความแข็งแกร่งของเธอไม่เพียงพอ เมื่อเขาพูดจบทั้งสุยูมิ่งและนานมิงยี่ก็แสดงสีหน้าแปลกๆ ปีศาจทั้งสองหันไปมองเย่ฉางจากนั้นหันไปมองบูรูเฟยและคนอื่นๆ บูรูเฟยดูเหมือนจะสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้หญิงสองคน อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้รับการตอบกลับดังนั้นเขาจึงรู้สึกอายเล็กน้อย ท่านอาจารย์ตราบใดที่ท่านมาที่ Spirit Jade Demon Guard ของเราเราจะจัดหาสิ่งสวยงามทรัพยากรและเทคนิคการฝึกฝนทุกประเภทให้กับคุณ เมื่อเห็นว่าการสื่อสารมาถึงทางตัน ชายวัยกลางคนที่ถือหม้อไวน์ก็เข้าร่วมในการโน้มน้าวใจ คุณสองคนไม่จำเป็นต้องชักชวนฉัน คุณสองคนสามารถต่อสู้ก่อนสำหรับฉันฉันไม่อยากไป ผู้ชายที่ดื่มอยู่ไม่โกรธในความเห็นของเขาคนที่มีความสามารถมักจะมีอารมณ์แปลกๆ ท่านอาจารย์ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธเงื่อนไขของ Spirit Jade Demon Guard ของเราไม่ได้ด้อยไปกว่าเงื่อนไขของคฤหาสน์ปีศาจในภาคตะวันออกของพวกเขา และเรามาพร้อมกับผู้คนมากมายเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะแสดงความจริงใจของเรา เย่ฉางยิ้มจางๆ เมื่อเว่ย ดับเบิลยู ชวงปรากฏตัวในเมืองสตาร์คลัสเตอร์ซิตี้ก่อนหน้านี้เห็นได้ชัดว่าเขามาด้วยความตั้งใจที่จะกำจัดทุกคนจากตระกูลแวง แม้ว่าเย่ฉางจะไม่สนใจการต่อสู้ของพวกเขาแต่ทัศนคติของอีกฝ่ายที่ไม่สนใจทุกชีวิตทำให้เขาไม่พอใจ ฉันไม่สนใจพวกที่มีหางหว่างขา บูรูเฟยมองดูเพื่อนที่คลุมศีรษะของเขา ท่านอาจารย์คุณคิดผิดแล้วเราไม่ได้เป็นเช่นนั้น นานหมิงหลี่พูดอย่างเย้ยหยัน ถ้าเจ้าไม่เดือดร้อนแล้วทำไมเจ้าถึงก้มหน้า หลังจากพูดอย่างนั้นเธอหันกลับมาและแนะนำเย่ฉางให้กับคนที่มา ผู้อาวุโสคนเหล่านี้เป็นผู้เชี่ยวชาญของ Spirit Jade Demon Guard ให้ฉันแนะนำพวกเขาให้คุณรู้จัก คนตรงหน้าคุณคือบูรูเฟยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดของ Spirit Jade Demon Guard นอกเหนือจากจอมมารของพวกเขารูปร่างที่แท้จริงของเขาคือต้นโพ คนที่ถือขวดเหล้าไวน์คือว่านเหมิงกวน เขาฝึกฝนเทคนิคการเดินทางวิญญาณอสูรศักดิ์สิทธิ์และสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ได้ คนที่นิ่งเงียบคือต้วนตงฟางเขามีพลังและรวดเร็วเขาเก่งเรื่องเทคนิคร่างกายด้วย คนสุดท้ายที่ซ่อนหางไว้ระหว่างขาของเขาคือไลเฮาเฟยความสามารถศักดิ์สิทธิ์โดยกำเนิดของเขานั้นแปลกมาก เขาสามารถสาปแช่งผู้อื่นและยังสามารถดูดซับเลือดเพื่อพัฒนาความสามารถของเขาเอง หลังจากการแนะนำของเธอเย่ชางก็มีความเข้าใจบางอย่างเกี่ยวกับผู้ฝึกฝนปีศาจของอีกฝ่าย เขารู้สึกว่ามันน่าสนใจจริงใจจริงที่ Spirit Jade Demon Guard เป็นพลังด้วยตัวมันเอง ในตอนแรกเย่ฉางได้ยินว่า Demon Emperor World ของพวกเขาถูกครอบงำโดย Demon Emperor โดยมีคฤหาสน์ปีศาจอีกสี่แห่งที่สนับสนุนพวกเขา ตอนนี้เขารู้แล้วว่า Spirit Jade Demonic Guard ไม่ใช่ผู้ใต้บังคับบัญชาของคฤหาสน์ปีศาจแต่เป็นกองกำลังที่อยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง สิ่งต่างๆในโลกจักรพรรดิอสูรเริ่มมีความน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ บูรูเฟยขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ใต้บังคับบัญชาสองคนของจอมมารแห่งภาคตะวันออกจึงปฏิบัติต่อช่างตีเหล็กคนนั้นเป็นอย่างดี แม้ว่าพวกเขาจะแก่กว่าหนานหมิงลี่อีกฝ่ายก็ไม่สามารถเรียกพวกเขาว่ารุ่นพี่ได้ ท้ายที่สุดพวกเขาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงของจอมมารแห่งภาคตะวันออก ด้วยวิธีนี้มันจะไม่ทำให้จอมมารแห่งภาคตะวันออกตกต่ำลงทีละรุ่นใช่หรือไม่ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมทัศนคติของอีกฝ่ายจึงสงบลง ในความเห็นของเขาอีกฝ่ายไม่มีโอกาสชนะแล้ว ผู้กลั่นอาวุธฉันคิดว่าคุณควรจะแยกแยะความแตกต่างระหว่างผู้แข็งแกร่งและอ่อนแอได้ในตอนนี้ คนเหล่านี้จากคฤหาสน์ปีศาจของภาคตะวันออกไม่มีโอกาสปกป้องคุณ เย่ฉางพยักหน้า ฉันก็รู้เหมือนกัน คิ้วขมวดของบูรูเฟยเด่นชัดขึ้น เหตุผลหลักคือทัศนคติของอีกฝ่ายแปลกเกินไปจริงๆ ในความเข้าใจของเขาผู้เชี่ยวชาญที่เล่นกับการปรับแต่งอาวุธ อาเรแอและเม็ดยาจะไม่ใช่คนงี่เง่าอย่างแน่นอน ทำไมอีกฝ่ายถึงดูสงบนิ่งเมื่อเปรียบเทียบความแข็งแกร่งอย่างเห็นได้ชัด บูรูเฟยฉันบอกไปแล้วว่านายไม่เข้าใจผู้เชี่ยวชาญการปรับแต่งอาวุธดีพอจริงๆอีกฝ่ายต้องมีความแข็งแกร่งซ่อนเร้นอย่างแน่นอน สหายของเขากล่าวว่า บูรูเฟยพยักหน้า แล้วเราจะรอดูฉันยังต้องการเห็นสิ่งที่อาจารย์ช่างตีเหล็กสามารถทำได้ สุยูมิ่งและนานมิงยี่มองหน้ากันด้วยท่าทางแปลกๆ พวกเขาสองคนเป็นคนที่รู้จักความแข็งแกร่งของเย่ฉางเอ๋อ ตามความเห็นของพวกเขาผู้อาวุโสช่างตีเหล็กที่แปลกประหลาดคนนี้ควรอยู่ในระดับจักรพรรดิเป็นอย่างน้อย ตอนนี้กลุ่มผู้เชี่ยวชาญสามอาณาจักรชั้นสูงมาลักพาตัวเขา มันทำให้พวกเขาอยากจะหัวเราะจริงๆ นอกจากเรือบินระดับจักรพรรดิของเย่ฉางแล้วนี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่พวกเขาจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน อย่าเสียเวลามาทำการเคลื่อนไหวกันเถอะ ข้างหลังบูรูเฟยหลี่ฮัวเฟยดูเหมือนจะสังเกตเห็นว่าบรรยากาศดูแปลกไปเล็กน้อย และเริ่มกระตุ้นให้เพื่อนๆของเขาเคลื่อนไหว การต่อสู้กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ทหารของนานหมิงลี่จัดแนวป้องกันพลังปีศาจทั้งหมดของพวกเขาหลอมรวมกันและถูกส่งไปยังร่างกายของนานมิงยี่ เย่ฉางให้ความสนใจกับรูปแบบการต่อสู้มานานแล้ว ในเวลานี้เขากำลังเฝ้าดูเธอต่อสู้กับศัตรูอย่างจริงจัง รูปแบบการต่อสู้ในโลกนี้ดูเหมือนว่าทหารฝ่ายหนึ่งจำเป็นต้องส่งพลังอสูรของตนเองไปยังแม่ทัพแล้วจึงโจมตีพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นเว่ย ดับเบิลยู ชวงเมื่อก่อนหรือนานมิงยี่จากนี้ไปทหารของพวกเขาต่อสู้ในลักษณะเดียวกัน ดวนทองฟางซึ่งมีเขาสองเขาอยู่บนหัวของเขาคำรามและกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่แปลกประหลาด ตอนที่ สองร้อยหนึ่ง ความพ่ายแพ้ด้วยดาบเดียว เย่ฉางเปลี่ยนสายตาจากนานมิงยี่และคนอื่นๆไปที่สัตว์ประหลาดด้วยความสนใจอย่างมาก ในขณะนี้ร่างกายของดวนทองฟางสูงกว่าสิบฟุตร่างกายทั้งหมดของเขาถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีเทาและสามารถมองเห็นเส้นละเอียดในแต่ละตาชั่ง กระดูกแหลมคมงอกออกมาจากมือและเท้าของเขา ดวงตาของเขากลายเป็นดวงตาสีน้ำตาลอมเหลืองคล้ายอัลมอนด์เย็นชาและไร้อารมณ์ รัศมีของเขาแข็งแกร่งขึ้น สี่ถึงห้า เท่า เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญใน Entry Saint Realm ซึ่งความแข็งแกร่งหลังจากการเปลี่ยนแปลงนั้นเทียบได้กับนานมิงยี่ที่บุกทะลวงไปสู่อาณาจักรต่อไป เย่ฉางสามารถมั่นใจได้ว่ารูปแบบบนร่างกายของเขาเป็นรูปแบบอาเร เขาเคยเห็นรูปแบบการเรียงแถวบนร่างกายเพียงครั้งเดียวจากมรดกของศิษย์คนที่ห้าของเขาหอวู่หยุนเฟย เขาอยากรู้อยากเห็นมากนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นเทคนิคการฝึกฝนที่แปลกประหลาดเช่นนี้ การใช้พลังปีศาจเพื่อทำให้ร่างกายสงบลงนั้นไม่ได้เกินความคาดหมายของเขา อย่างไรก็ตามรูปแบบที่สร้างขึ้นเองบนร่างกายของตัวเองเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งยังคงทำให้ดวงตาของเย่ฉางสว่างขึ้น นอกเหนือจากดวนทองฟาง ยามหมื่นประตูที่ถือหม้อไวน์ก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน ต่างจากดวนทองฟางที่เปลี่ยนร่างของเขาให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดโดยตรง เขาเรียกวิญญาณดั้งเดิมของเขาออกมาจากจิตใจของเขา วิญญาณดึกดำบรรพ์อยู่ในรูปของมังกรที่แปลกประหลาด ส่วนที่เหลือนั้นเหมือนกับมังกรทอง แต่มีเขาแหลมคมอยู่บนหัวเท่านั้น วิญญาณดึกดำบรรพ์รูปมังกรผสานกับร่างกายดั้งเดิมของเขาและในที่สุดก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มีแขนขาที่ต่ำกว่าของมนุษย์และแขนขาบนของมังกร ร่างกายของมันใหญ่กว่ามนุษย์มาก และแม้แต่ขาท่อนล่างของมันก็หนาอย่างหาที่เปรียบมิได้ เมื่อเย่ฉางเห็นสิ่งนี้เขาก็ตระหนักอีกครั้งว่านี่คือโลกที่การฝึกฝนของปีศาจมีอำนาจเหนือกว่า ทุกอย่างแตกต่างจากโลกมนุษย์สวรรค์ วิธีการฝึกฝนของผู้ปลูกฝังที่นี่เข้ากันได้กับร่างกายหลักของพวกเขา ในท้ายที่สุดความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขาอาจกล่าวได้ว่าแข็งแกร่งกว่าผู้ฝึกฝนของ Heavenly Mortal World ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เหมาะสมกับพวกเขาคือสิ่งที่ดีที่สุด ผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังสองคนของ Entry Saint Realm ใช้วิธีการเปลี่ยนแปลงของพวกเขาเพื่อป้องกันรูปแบบการต่อสู้ หนานหมิงลี่ดูดซับพลังปีศาจของทหาร ใบมีดขนาดใหญ่ในมือของเขาฟันออกด้วยแสงใบมีดสีแดงเพลิงขนาดใหญ่ น่าเสียดายที่แม้ว่านักแปลงร่างทั้งสองจะเดินโซเซภายใต้การโจมตี แต่เกล็ดบนร่างกายของพวกเขามีการป้องกันที่ดีมาก ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เย่ฉางสังเกตอย่างดีว่าเกล็ดที่เสียหายของแวนเมนกวนและดวนทองฟางฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว วิธีการฝึกฝนนี้ช่างยอดเยี่ยมจริงๆ เขายิ้มและชื่นชม ซูเยว่หมิงซึ่งยืนอยู่ข้างๆรู้สึกโล่งใจเมื่อได้ยินความคิดเห็นนี้ เส้นประสาทที่ตึงเครียดของเธอผ่อนคลายลง ผู้อาวุโสผู้ถูกมีผู้ฝึกตนอสูรหลายพันคนในเขตจักรวรรดิอสูร และมีวิธีการเพาะปลูกมากมายนับไม่ถ้วน ผู้อาวุโสท่านจะเห็นวิธีการบ่มเพาะมากขึ้นอย่างแน่นอนเมื่อมายังถิ่นอาศัยของปีศาจแห่งภาคตะวันออก เย่ฉางเอ๋อยิ้ม คนนี้ก็ไม่เลวเธอสามารถสงบสติอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วภายใต้สถานการณ์เช่นนี้และไม่ลืมที่จะผูกมัดเขา เธอจะสามารถเข้ากันได้ดีภายใต้จอมมารแห่งภาคตะวันออก บูหอรู่เฟยไม่ได้เคลื่อนไหวและหลี่ฮัวเฟยทำได้เพียงมองจากด้านข้าง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนของเขาจึงไม่เคลื่อนไหว นี่ ปรมาจารย์สิ่งประดิษฐ์ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าความมั่นใจของคุณคืออะไรคุณควรจะชัดเจนมากกว่าเราสามารถทำลายการป้องกันของสุยูมิ่งได้อย่างง่ายดาย เขาขมวดคิ้วและมองไปที่เย่ฉางที่กำลังยิ้มอย่างแผ่วเบาและสุยูมิ่งที่ผ่อนคลายอยู่ข้างๆ มีบางอย่างผิดปกติมีบางอย่างผิดปกติเกินไป เขาไม่เข้าใจว่าทำไมช่างตีเหล็กถึงนิ่งเฉย เขายิ่งสับสนว่าเหตุใดซูเยว่หมิงจึงรู้สึกผ่อนคลาย หนึ่งต้องรู้ว่าความสามารถในการกลั่นของเย่ฉางได้รับการอนุมัติจากผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่าทั้งหมดไม่มีใครจะทำให้เรื่องยากสำหรับเขาจริงๆ อย่างไรก็ตามซูเยว่หมิงแตกต่างออกไปเขาอยู่ในกลุ่มศัตรูดังนั้นเขาอาจถูกฆ่าตายที่นี่ แม้ว่าเขาจะไม่ตายเขาอาจจะจบลงด้วยสภาพที่น่าสังเวช ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าเคลื่อนไหวโดยตรง อยากเห็นความมั่นใจของอีกฝ่าย ไลฮูเฟเข้าใจความหมายของเพื่อนของเขาอย่างแผ่วเบาและเปิดใช้งานความสามารถของเขา เปลวไฟสีม่วงแปลกๆปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วและบินไปทุกทิศทุกทาง ขณะที่พวกเขาบินไปใบหน้ามนุษย์ที่แปลกประหลาดก็ปรากฏขึ้นบนลูกบอลแห่งเปลวเพลิง ดวงตาของพวกเขาสแกนพื้นที่อย่างรวดเร็ว ฉันไม่เห็นใครเลยและฉันก็ไม่รู้สึกถึงออร่าแปลกๆหรือพลังปีศาจที่ผันผวนเลย คิ้วของบูรูเฟยคลายลงเล็กน้อย เขามองดูสหายทั้งสองของเขาและนานหมิงลี่ที่กำลังต่อสู้เคียงข้างเขาเขารู้ว่าเขาไม่สามารถรอได้อีกต่อไป ถ้าอย่างนั้นฉันขอโทษที่ต้องทำให้นายขุ่นเคือง เย่ฉางพยักหน้าและไม่พูดอะไร โวโวโวทันใดนั้นเสียงแหลมก็ปรากฏขึ้นในสนาม บูรูเฟยแปลงร่างเป็นต้นไม้ยักษ์สูงตระหง่าน ลำต้นของต้นไม้นั้นหนาและทั้งตัวก็เป็นสีทองกิ่งก้านนับไม่ถ้วนเปลี่ยนทิศทาง และกิ่งที่แหลมคมก็แทงไปทางซูเยว่หมิงอย่างรวดเร็ว กิ่งก้านและใบที่เหลือก็ห้อมล้อมเจ้าด้วย เห็นได้ชัดว่ากิ่งก้านพยายามผูกเย่ชาง รอยยิ้มแปลกๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของลายเฮาเฟเปลวไฟสีม่วงปกคลุมทั่วทั้งสนามรบทันที ไอน้ำสีน้ำตาลปรากฏขึ้นและล้อมรอบสนามรบทั้งหมด ต่างจากวิธีโจมตีของสหายวิธีการโจมตีของเขานั้นซับซ้อนและลึกลับกว่ามาก เย่ชางขมวดคิ้วไม่พอใจ เขาเห็นสิ่งที่น่าขยะแขยง สีของเปลวไฟสีม่วงค่อยๆเปลี่ยนไปเผยให้เห็นสีแดงเลือดและสีดำ คลื่นความแค้นรุนแรงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ใบหน้าจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้น มุมปากของพวกเขาม้วนขึ้นราวกับว่าพวกเขาต้องการยิ้ม แต่ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยน้ำตานองเลือด ฉากแปลกๆนี้ทำให้สุยูมิ่งก้าวถอยหลัง เย่ฉางรู้สึกถึงความขุ่นเคืองที่รุนแรงจากใบหน้าของคนเหล่านั้น เสียงดังกราว ปราณดาบเย็นโผล่ออกมาจากร่างกายของเย่ฉางและเจาะตรงสู่ท้องฟ้า ทั้งสนามรบตกตะลึง นานมิงยี่บังคับศัตรูกลับด้วยการฟันเพียงครั้งเดียวและมองไปที่ตำแหน่งของเย่ฉางด้วยท่าทางที่น่ากลัว ปราณดาบขนาดใหญ่นั้นมีพลังที่ไร้ขอบเขต แค่มองไปที่มันทำให้ดวงตาของเธอแสบร้อน และเธอก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่แหลมคมในอากาศ หัวใจขององครักษ์หยกวิญญาณทั้งสี่ดวงกระโดดข้ามจังหวะ และความรู้สึกที่รุนแรงของอันตรายเพิ่มขึ้นในทรวงอกของพวกเขา พวกเขาจะตาย อันตราย นี่คือความคิดที่ปรากฏขึ้นในหัวใจของพวกเขา เฉือน เย่ฉางเกอตะโกนอะไรบางอย่างและปราณดาบที่พุ่งทะยานฟาดลงมาอย่างหนักนำพลังแห่งสวรรค์และปฐพีมาด้วย ร่างกายของลายฮูเฟแข็งทื่อในฐานะเป้าหมายโดยตรงของปราณดาบ เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวใดๆได้ แรงกดดันมหาศาลทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ แม้แต่ลมหายใจก็หยุดลง บูม ดาบฉีเฉือนร่างกายของลายเฮาเฟรัศมีทั้งหมดของลายเฮาเฟถูกทำลายล้าง มีรอยแตกกว้างประมาณ หนึ่งพัน ฟุตและยาว สองถึงสามพัน ฟุตเหลืออยู่บนพื้น บ่งบอกว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เย่ฉางรู้สึกได้ว่าหลังจากที่ลายเฮาเฟเสียชีวิตเปลวเพลิงสีม่วงก็หายไปแต่พลังแห่งความแค้นระหว่างสวรรค์และโลกก็ไม่ลดลง ได้ข้าจะทำให้ดีที่สุดแล้วส่งเจ้าไปตามทางของเจ้า เย่ฉางตระหนักว่าความแค้นไม่ได้ลดลงและวิญญาณพยาบาทก็ไม่เต็มใจที่จะจากไป ดังนั้นเขาจึงเปิดใช้งานความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ที่เขาไม่ได้ใช้มาเป็นเวลานาน เทคนิคเพลงเทพ ตอนที่ สองร้อยสอง พลังของดาบ บทเพลงที่ไพเราะและไพเราะล่องลอยไปในวงกว้าง แผ่ขยายไปทั่วสนามรบ เพลงดูเหมือนช้าแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องเร่งด่วน มันส่งเสียงดาวจางๆอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อวิญญาณพยาบาทที่ไม่ถูกฆ่า วิญญาณพยาบาทนับไม่ถ้วนค่อยๆสงบลงราวกับว่าพวกเขาได้รับการปลอบโยน ความขุ่นเคืองในร่างกายของพวกเขาค่อยๆหายไป ซูเยว่หมิงหนานหมิงลี่และผู้คุมปีศาจจำนวนมากต่างตกตะลึง พวกเขาสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของพวกเขาเอง หลังจากการต่อสู้ในตอนนี้เจตนาฆ่าของพวกเขาค่อยๆสงบลง พลังงานที่ชอบธรรมหลั่งไหลเข้ามาแทนที่เจตนาฆ่าที่เดือดพล่านในใจพวกเขาอย่างช้าๆ ดวงตาของหนานหมิงลี่เบิกกว้าง เธอแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้คนที่อยู่นอกเหนือจากเย่ชาง ความสามารถในการสัมผัสและควบคุมร่างกายของเธอก็แข็งแกร่งที่สุดเช่นกัน ตอนนี้เมื่อเสียงเพลงดังขึ้นแล้ว สภาวะการฝึกฝนจิตใจของเธอก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเช่นกัน แม้ว่าการเพิ่มขึ้นจะเล็กน้อยมาก แต่ก็สามารถรู้สึกได้ มันน่ากลัวมาก ในกลุ่มปีศาจการฝึกฝนจำนวนมากนั้นอาศัยพรสวรรค์ของตัวเอง แม้กระทั่งตอนนี้กับคฤหาสน์ปีศาจและมรดกทุกประเภท ยังมีผู้ฝึกตนอสูรจำนวนมากที่พึ่งพาพรสวรรค์และความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาเอง สิ่งนี้ยังทำให้สภาวะการฝึกฝนจิตใจของพวกเขาต่ำกว่าความแข็งแกร่งและขอบเขตของพวกเขา ผู้ฝึกฝนอสูรหลายคนถึงกับพบว่ามันยากที่จะแสดงความแข็งแกร่งอย่างเต็มที่ หากผู้อาวุโสท่านนี้เข้าร่วมคฤหาสน์ปีศาจแห่งภาคตะวันออก ไม่เพียงแต่เขาจะเสริมความสามารถในการปรับแต่งอาวุธของเราเท่านั้น แต่ยังเพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของผู้ฝึกตนอสูรได้อีกด้วย ในฐานะผู้บัญชาการสูงสุดของคฤหาสน์ปีศาจแห่งภาคตะวันออก หนานหมิงลี่สามารถเข้าใจผลกระทบอันทรงพลังของพลังของเย่ฉางเอ๋อได้อย่างง่ายดาย ปรมาจารย์ปรับแต่งอาวุธนี้ไม่เพียงแต่ทรงพลังเท่านั้น แต่เขายังสามารถร้องเพลงได้ด้วยเหรอ ความสามารถในการร้องเพลงของเขาน่าทึ่งมาก เขาสามารถเอาใจวิญญาณพยาบาทเหล่านี้ได้จริงหรือ ฉันสงสัยว่าเขาอยู่ระดับไหน ไม่สำคัญว่าเขาจะอยู่ระดับไหน เขาแข็งแกร่งมาก เหล่าทหารพูดคุยกันอย่างกระฉับกระเฉง และสาวกของตระกูลหวังก็เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี ต่างจากพวกเขาสุยูมิ่งตกใจแต่เธอก็ระวังและกังวลเช่นกัน ด้วยความแข็งแกร่งของช่างตีเหล็กผู้นี้ จอมมารสามารถรับเขาเข้าเป็นลูกน้องได้จริงหรือ เธอใช้ความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อบอกหนานหมิงลี่ถึงความกังวลของเธอ ฉันไม่คิดอย่างนั้นอาจารย์ท่านนี้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ และจอมมารก็เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เช่นกัน เป็นเรื่องยากมากสำหรับพวกเขาที่จะมีความสัมพันธ์ที่เหนือกว่ากับผู้ใต้บังคับบัญชา การแสดงออกของหนานหมิงลี่เคร่งขรึม เธอคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วส่ายหัว แต่เราไม่จำเป็นต้องกังวลมากแม้ว่าเราจะไม่สามารถรับเขาเข้ามาเป็นลูกน้องของคฤหาสน์ปีศาจของภาคตะวันออกได้ แต่เราก็ยังสามารถทำงานร่วมกันได้ คฤหาสน์ปีศาจแห่งภาคตะวันออกของเรานั้นสามารถกล่าวได้ว่ามีทรัพยากรทางการเงินที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของคฤหาสน์อสูรใหญ่สี่แห่ง เช่นเดียวกับสมบัติและวัสดุแปลกๆทุกชนิด ก่อนที่เธอจะพูดจบซูเยว่หมิงก็เข้าใจแล้วว่าเธอหมายถึงอะไร แม้ว่าเย่ฉางจะไม่สามารถเป็นสมาชิกของคฤหาสน์ปีศาจของภาคตะวันออกได้ แต่เขาก็ยังสามารถเป็นหุ้นส่วนได้ ด้วยทรัพยากรทางการเงินของคฤหาสน์ปีศาจของภูมิภาคตะวันออก มันเพียงพอที่จะเสนอชิปต่อรองที่ใหญ่ที่สุด ยิ่งไปกว่านั้นในฐานะโรงกลั่นที่ทรงพลังความต้องการวัสดุของพวกเขาจะสูงมากอย่างแน่นอน พวกเขาเชื่อว่าคฤหาสน์ปีศาจของภาคตะวันออกจะสามารถผูกเย่ฉางไว้แน่นกับรถรบของพวกเขาได้อย่างแน่นอน การร้องเพลงค่อยๆหยุดและหายไปจิตวิญญาณพยาบาทในการต่อสู้ครั้งนั้นได้หายไปแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะรอยดาบขนาดใหญ่ที่หลงเหลืออยู่บนพื้น คงไม่มีใครรู้ว่าการต่อสู้อันดุเดือดได้ปะทุขึ้นที่นี่ ความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสนั้นแข็งแกร่ง และวิธีการของเขานั้นท้าทายสวรรค์ ฉันเห็นมันด้วยตัวฉันเอง เมื่อเห็นว่าเย่ฉางถอนความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาแล้วสุยูมิ่งก็เดินไปอย่างสบายๆ มันเป็นทักษะเพียงเล็กน้อย เย่ฉางตอบอย่างเฉยเมย แม้ว่าเขาจะพูดอย่างนั้นแต่ก็ไม่มีใครถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยในตอนนี้ พลังปราณกระบี่อันทรงพลังและเสียงร้องเพลงที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้ มันจะเป็นทักษะธรรมดาได้อย่างไร บางทีอาจเป็นพรสวรรค์ขององค์การบ่มเพาะพลังปีศาจของผู้อาวุโสคนนี้ก็ได้ หลังจากพูดคุยกันสักพักและจัดระเบียบสนามรบพวกเขาก็ออกเดินทางอีกครั้ง เย่ฉางยังคงอยู่ในเรือเหาะของจักรพรรดิดูดซับพลังงานทุกชนิดในอากาศเพื่อซ่อมแซมร่างกายของเขา ทุกคนมองดูเรือเหาะด้วยความชื่นชม ทีมยังคงเดินหน้าต่อไปและในขณะนี้พวกเขาเห็นฉากที่น่าตกใจ สัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่มีสองขาหนา ส่วนล่างของมนุษย์และร่างกายส่วนบนของมังกรยืนอยู่ในความงุนงง รอยแตกขยายตั้งแต่หัวจรดเป้า สัตว์ประหลาดยังคงมีออร่าโบราณและทรงพลัง อย่างไรก็ตามทุกคนในทีมมั่นใจว่าเขาตายแล้ว ว่านเมงกวน ว่านเมงกวนที่คิดว่าเขาหนีรอดตายที่นี่จริงๆ นานมิงลี่รู้สึกถึงเจตนาของดาบภายในรอยแตกอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นเขาก็หันศีรษะและมองไปที่เรือบินของจักรพรรดิที่ลอยอยู่ในอากาศ นี่ผู้อาวุโสคนนั้นฆ่าเขาได้ไหม ก่อนหน้านี้ดาบของเย่ฉางได้ฆ่าลายเฮาเฟเมื่อยามอสูรหยกวิญญาณคนอื่นๆเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีพวกเขาก็หนีไปหมดแล้ว ในเวลานั้นหนานหมิงหลี่และคนอื่นๆต่างตกตะลึงกับความแข็งแกร่งของเย่ฉางเกอ นอกจากนี้หน้าที่หลักของพวกเขาคือปกป้องเขา ดังนั้นจึงไม่มีใครไล่ตามพวกเขา แต่ตอนนี้พวกเขาพบว่าแวนเมนกวนเสียชีวิตที่นี่ รุ่นพี่เคลื่อนไหวเมื่อไหร่ ปราณดาบอันกว้างใหญ่นี้สามารถฆ่าเขาจากระยะไกลได้จริงหรือ นานมิงยี่และสุยูมิ่งมองหน้ากันและเห็นสายตาของกันและกัน ความแข็งแกร่งดังกล่าวทำให้ตกตะลึง ส่งจดหมายลับและแจ้งเจ้าอสูรถึงสถานการณ์ที่นี่ เราต้องทำให้เธอเตรียมตัวล่วงหน้า นานมิงลี่กล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว สุยูมิ่งพยักหน้าและปล่อยจุดสีแดงที่หายไปจากสายตาของทุกคน พวกเขาเข้าใจอย่างแท้จริงว่าเย่ฉางแข็งแกร่งเพียงใด การดำรงอยู่ดังกล่าวต้องทำให้จอมมารแห่งภาคตะวันออกนำสมบัติที่แท้จริงออกไปเพื่อรักษาเย่ฉาง และเย่ฉางเอ๋อที่อยู่ในเรือเหาะของจักรพรรดิไม่ได้หยุดพวกเขา ท้ายที่สุดยิ่งกุงเย่เมงยิวให้ความสำคัญกับเขามากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งสามารถหยิบของดีๆ ออกมาเก็บไว้ได้มากเท่านั้น นี่เป็นทางเลือกที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดสำหรับเย่ฉางเอ๋อที่ต้องการฟื้นฟูร่างกายและฟื้นฟูความแข็งแกร่งอย่างเร่งด่วน ทีมยังคงเดินหน้าต่อไป อย่างไรก็ตามไม่นานหลังจากนั้นคนตายอีกคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น เช่นเดียวกับแวนเมนกวนดวนทองฟางก็ตายบนท้องถนนเช่นกัน แม้แต่บาดแผลของเขาก็เหมือนกับว่านเหมิงกวน ดาบแทงทะลุร่างกายของเขาแล้วผ่าเป็นสองท่อน ผู้คนจากคฤหาสน์ปีศาจของภาคตะวันออกล้วนมึนงง นี่มันพลังอะไรกันเนี่ย หนานหมิงลี่คาดเดาอย่างเหลือเชื่อในใจของเขา ลายเฮาเฟดวนทองฟางและแวนเมนกวนถูกสังหารด้วยการโจมตีด้วยดาบเพียงครั้งเดียว เมื่อปราณดาบทะยานปรากฏขึ้นนอกจากลายเฮาเฟที่ถูกล็อกโดยตรงและไม่สามารถหลบหนีได้ อีกสามคนที่เหลือทั้งหมดออกไปเมื่อพวกเขาเห็นว่าสถานการณ์เลวร้าย อย่างไรก็ตามการโจมตีด้วยดาบนั้นไม่เพียงฆ่าลายเฮาเฟเท่านั้นแต่อีกสามคนก็เสียชีวิตด้วย พลังของดาบนั้นอยู่เหนืออวกาศและข้ามพันไมล์นี่เป็นวิชาดาบประเภทใด ในโลกของ Demon Emperor มีผู้เชี่ยวชาญเพียงไม่กี่คนที่ใช้ดาบ ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่อาศัยความสามารถโดยกำเนิดของตนเองหรือคาถาต่างๆที่ได้มาจากรูปแบบดั้งเดิมของพวกเขา ทีมงานออกเดินทางอีกครั้ง ทุกคนต่างรอคอยที่จะได้เห็นศพอื่น บูรูเฟยเขาจะต้องตายด้วยน้ำมือของผู้อาวุโสด้วยหรือ การเดานี้ผุดขึ้นในใจของทุกคน อย่างไรก็ตามหลังจากที่เดินมาเป็นเวลานานมาก พวกเขาไม่เห็นศพของบูรูเฟย สิ่งนี้ทำให้หนานหมิงหลี่และคนอื่นๆรู้สึกผิดหวังแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก บทที่ สองร้อยสาม กุงเย่เมงยิว ไม่มีใครมาขัดขวางพวกเขาทีมมาถึง Demon Consort City โดยไม่มีอันตรายใดๆ หลังจากเข้าไปในเมืองชั้นในแล้ว พวกเขาก็มาถึงหน้าพระราชวังอันงดงาม ผู้อาวุโสนี่คือคฤหาสน์ของจอมมารแห่งภาคตะวันออก กรุณาลงจากเครื่องผู้อาวุโส ซูยูมิ่งดูเหมือนจะแต่งตัวเธอแต่งตัวอย่างหรูหราขณะที่เธอเข้ามาใต้เรือเหาะและเชิญเย่ฉางออกไป เย่ฉางผู้ทำสมาธิเสร็จแล้วก็เดินออกไป เขามองไปที่วังที่สูงตระหง่านและใช้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์เพื่อตรวจสอบ เขามองออกไป ฉันต้องรบกวนทุกคนตามฉันมา ซูเยโว่หมิงรีบโค้งคำนับ ฉันไม่สมควรได้รับมันรุ่นพี่มีพลังมากเราอยู่ที่นี่เพื่อให้บริการเท่านั้น ขอโทษที่ทำตัวงี่เง่าอาวุโส ข้างๆเธอหนานหมิงลี่ยังคงแต่งตัวเป็นผู้บัญชาการและคำพูดของเธอก็ตรงไปตรงมายิ่งขึ้น ผู้อาวุโสมีพลังมากเราเพียงแต่นำทางกรุณาเข้าไปในที่พักจอมมารจะจัดงานเลี้ยงเพื่อต้อนรับคุณ เย่ฉางไม่ได้พูดอะไรมากและนำอาฮูแวงบิงและคนอื่นๆเข้าไปในบ้านของปีศาจ นานมิงยี่และสุยูมิ่งต้องรายงานตัวต่อจอมมารแห่งภาคตะวันออกก่อนและทั้งสองคนไม่ได้เดินทางด้วยกัน ในขณะนี้ทหารผู้ส่งสารเข้ามาใกล้ทั้งสองคนอย่างรวดเร็ว รายงาน พลเมืองปีศาจค้นพบความผิดปกติในเทือกเขา แอล ยู ยู และพบหลุมขนาดใหญ่ใต้ดินที่มีต้นโพตายอยู่ข้างใน จากการสอบสวนของเราผู้ตายได้รับการยืนยันว่าเป็น Spirit Jade Demon Guard บูรูเฟ ข่าวนี้ได้ถูกรายงานไปยังจอมมารแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้หนานหมิงหลี่และสู้เยว่หมิงก็เบิกตากว้าง พวกเขาหันกลับมามองด้วยความตกใจและมองไปที่หลังของเย่ฉางซึ่งถูกสาวใช้นำทางพวกเขาไม่สามารถพูดได้ หลังจากผ่านชั้นหินและน้ำไหลพระราชวังและอาคารที่รุ่งโรจน์นับไม่ถ้วนเย่ฉางและคนอื่นๆก็ถูกพาไปที่วัง วังมีความสง่างามและอยู่นอกโลกมีบรรยากาศของขุนนางบนแผ่นโลหะมีคำอยู่สามคำคือหอเพลิงอุทัย เย่ฉางเข้าไปในห้องโถงใหญ่และกลุ่มของตระกูลแวงก็ถูกจัดให้เข้าไปในห้องโถงสาขา ไม่นานหลังจากนั้นสาวใช้ก็เข้ามารายงาน ท่านจอมมารจะมาพบท่านในอีกสักครู่ เย่ฉางพยักหน้าแสดงว่าเขาเข้าใจ เขาไม่ได้คาดหวังว่าจอมมารแห่งภาคตะวันออกจะให้ความสำคัญกับเขามากขนาดนี้ ไม่นานก็มีเสียงตะโกนดังมาจากข้างนอก จอมมารแห่งภาคตะวันออกมาแล้ว กุงเย่เมงยิวขอพบคุณเย่ น้ำเสียงนั้นดูสง่างามและกลมกล่อม แอลมันเย้ายวนอย่างยิ่ง มีแขกจำนวนมากพักอยู่ในบ้านของจอมมารแห่งภาคตะวันออก เมื่อพวกเขาได้ยินว่าจอมมารแห่งภาคตะวันออกมาที่ห้องโถงด้านข้างเป็นการส่วนตัวและขอพบเขา พวกเขาอดไม่ได้ที่จะสนใจ ใครกันแน่ที่ต้องการให้จอมมารแห่งภาคตะวันออกมาด้วยตนเอง ไม่ใช่การเรียก แต่เป็นการขอพบเขา ทุกคนในที่ดินของจอมมารแห่งภาคตะวันออกต่างกระสับกระส่าย เย่ฉางสรีตาของเขาในห้องโถงใหญ่ น่าสนใจ ไม่นานหลังจากนั้นผู้คนกลุ่มหนึ่งก็มาถึงห้องโถงใหญ่ บุคคลที่เป็นผู้นำนั้นทรงพลังมากและมีออร่าที่น่าอัศจรรย์ เธอมีใบหน้ารูปไข่สีแดงเข้มและสวมแจ็คเก็ตเต็มแขนลายดอกไม้หลวมๆที่มีการออกแบบกิ่งก้านและแจกัน เธอสวมชุดผ้าไหมลายนกกระเรียนและเสื้อคลุมสีคราม เธอมีผมสีดำยาวและผมของเธอเป็นมวยที่มีเอกลักษณ์ มีดอกโบตันฝังอยู่ในผมของเธอและเธอสวมสร้อยข้อมือทองคำสีแดงที่มีหยดน้ำมันบนมือที่ผิวเรียบของเธอ ผ้าไหมผูกกรอบเอวของเธอและเธอสวมผู้ยาวรอบเอวของเธอมีถุงผ้าไหมสีทองห้อยอยู่ที่เอวของเธอ เธอสวมรองเท้าบูททอผีเสื้อและเธอดูสวย ที่สำคัญที่สุดเธอมีออร่าของหัวหน้า ภายใต้รัศมีดังกล่าวใครๆก็สามารถบอกได้ว่าเธอเป็นผู้นำของพลังอันทรงพลัง เธอเป็นคนแบบนี้และเธอก็มาพบเขาเป็นการส่วนตัวซึ่งแสดงถึงความจริงใจของเธอ กงเย่เหมิงเยโวที่นี่ฉันทักทายนายเย่ กุงเย่เมงยิวมาที่เย่ฉางและโค้งคำนับเล็กน้อย เย่ฉางไม่ได้เสียมารยาทและคืนธนู ในขณะที่เขากำลังปรับขนาดอีกฝ่ายหนึ่งกุงเย่เมงยิวก็ปรับขนาดเขาเช่นกัน การกระทำและการกระทำของเย่ฉางล้วนทำให้กุงเย่เมงยิวประหลาดใจ ใจเย็นเกินไป เธอมีความชัดเจนมากเกี่ยวกับเสน่ห์ของเธอและรู้เกี่ยวกับอารมณ์อันสง่างามของเธอด้วย ด้วยสถานะของเธอในฐานะหนึ่งในสี่จอมมาร ตอนนี้เธอกลายเป็นผู้สมัครที่แข็งแกร่งสำหรับภาค Demon Emperor สถานะและตำแหน่งทั้งหมดเหล่านี้สามารถซ้อนกันเพื่อเน้นจุดยืนของเธอ อย่างไรก็ตามคำขอส่วนตัวของเธอไม่ได้รบกวนคุณเย่เลย เพียงอย่างเดียวนี้ทำให้กุงเย่เมงยิวมองเขาในมุมมองใหม่ เธอไม่รู้ว่าลูกศิษย์คนที่สามของเย่ชาง ยูเทียงซิงเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดใน Heavenly Mortal World ในรอบหลายปี ในชีวิตก่อนหน้าของเธอยูเทียงซิงนั้นไม่มีใครเทียบได้ในความงามของเธอและครอบครองโลกทั้งใบ ตอนนี้เธอได้ฝึกฝนเทคนิคการเพาะปลูกที่น่าตกใจและกลับสู่อาณาจักรจักรพรรดิ ความสำเร็จในอนาคตของเธออยู่ไกลเกินกว่าอาณาจักรจักรพรรดิ แม้แต่การดำรงอยู่ดังกล่าวก็ต้องคำนับด้วยความเคารพเมื่อเธอเห็นเย่ชาง เธอเป็นลูกศิษย์ของเย่ชาง เธอไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดของเย่ชาง อย่างไรก็ตามยังมีเฮ่อซิ่วซิงที่เดินบนเส้นทางพิเศษของเขาเอง ดังนั้นไม่ว่ากงเย่เหมิงเยโวจะทำอะไร มันก็ไม่สามารถส่งผลกระทบต่อเย่ฉางเกอได้มากนัก ฉันคือเย่ฉางเอ๋อถ้าเจ้าปีศาจกุงเย่มีอะไรจะพูดก็พูดมาสิ เย่ฉางเดินตรงไปยังจุดโดยไม่ลังเลใดๆ กุงเย่เมงยิวไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาเช่นกันเมื่อเห็นท่าทีที่ตรงไปตรงมาของเย่ฉางเธอจึงเปลี่ยนสไตล์การทำสิ่งต่างๆในทันที ฉันได้ยินมาว่าคุณเก่งในการกลั่นสิ่งประดิษฐ์และสามารถปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์ของเต๋าได้ ฉันอยากจะขอให้คุณช่วยฉันปรับแต่งมัน นี่คือสิ่งที่ฉันพูดก่อนหน้านี้ ทุกอย่างปกติดี คำตอบที่ตรงไปตรงมาของเขาทำให้กุงเย่เมงยิวเสียสมาธิอีกครั้ง ราวกับว่าการปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์ดาวเป็นเรื่องสบายๆที่ไม่ยากเลย ฉันไม่รู้ว่าคุณมีเงื่อนไขอะไร แต่อย่าลังเลที่จะพูด เย่ฉางส่ายหัว มันเป็นเงื่อนไขที่ฉันคุยกับซูเยว่หมิงในตอนนั้น เขาไม่สามารถแม้แต่จะพูดถึงเงื่อนไขได้ การทำธุรกรรมให้เสร็จอย่างรวดเร็วและฟื้นฟูกำลังทั้งหมดนั้นสำคัญกว่า กุงเย่เมงยิวตกตะลึง ถ้าอย่างนั้นฉันสงสัยว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็นในการปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์ดาวนี้ การปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์ดาวนี้ต้องได้รับการปรับแต่งให้เข้ากับสภาพท้องถิ่นและต้องแตกต่างกันในแต่ละบุคคลด้วย ฉันอยากฟังรายละเอียด เย่ฉางพยักหน้าและกำลังจะเปิดปากอธิบาย เมื่อมองดูว่าเขาดูเหมือนกำลังสนทนาอยู่ที่ประตูอย่างไร กงเย่เหมิงเยโวก็พูดไม่ออกเล็กน้อย คนคนนี้ไม่มีเจตนาแม้แต่จะให้เธอเข้าไปคุยด้วยซ้ำ สักครู่หนึ่งเธอไม่รู้ว่าเย่ฉางเอ๋อเป็นคนแข็งทื่อหรือวิธีการของเขาตรงไปตรงมาและทื่อ ฉันขอเชิญคุณเข้าไปคุยข้างในได้ไหม ใช่ หลังจากพูดอย่างนั้นเย่ฉางก็หันหลังกลับและมุ่งหน้าไปที่ห้องโถงใหญ่ กุงเย่เมงยิวไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี หลังจากมาถึงห้องโถงใหญ่แล้วเธอก็นั่งลงอีกครั้ง กุงเย่เมงยิวค่อนข้างกลัวความเฉยเมยของเย่ชาง ดังนั้นเธอจึงสั่งให้คนใช้ของเธอเตรียมชา เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วจึงเริ่มการสนทนาอีกครั้ง การปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์ดาวไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ง่ายเลยหากวัสดุที่ดีและศิลปะการต่อสู้ของคุณไปถึงขอบเขตใด คุณจะสามารถมีระดับที่ใกล้เคียงกันได้ สิ่งที่เรียกว่าวัสดุที่ดีนั้นจำเป็นต้องมีวัสดุชั้นยอด ผู้ที่สามารถต้านทานพลังอันยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่สามารถต้านทานพลังศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ ย่อมมีระดับสูงโดยธรรมชาติ สิ่งที่เรียกว่าทักษะที่ยอดเยี่ยมนั้นทำให้มั่นใจว่าอาเรรุนรูปแบบดาวนั้นสมเหตุสมผลสามารถกระตุ้นคุณสมบัติของวัสดุและสามารถเสริมผู้ใช้ได้ เย่ฉางเอ๋อพูดอย่างไม่ใส่ใจ คำพูดของคุณมีเหตุผล กุงเย่เมงยิวได้เปลี่ยนวิธีที่เธอพูดกับเขาแล้ว แล้วต้องใช้วัสดุอะไรครับอาจารย์ แล้วต้องเตรียมอะไรไปบ้าง ตอนที่ สองร้อยสี่ มองไปที่วัสดุตะลึงทั้งโลกจักรพรรดิอสูร ฉันไม่คุ้นเคยกับวัสดุของโลกจักรพรรดิอสูรมากนัก ฉันขอทราบวัสดุใดที่เจ้าปีศาจมีซึ่งคุณไม่สามารถทำลายได้ กุงเย่เมงยิวได้มาถึงอาณาจักรจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แล้ว และความแข็งแกร่งของเธอก็เป็นอันดับหนึ่งในโลกของ Demon Emperor เธอตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและต้องคิดให้รอบคอบ ท่านอาจารย์กรุณารอสักครู่ฉันจะไปหา เมื่อพูดอย่างนั้นนางก็ลุกขึ้นและนำผู้ติดตามออกไป มุมปากของเย่ฉางโค้งงอเล็กน้อย จอมมารแห่งภาคตะวันออกคนนี้พยายามจะผูกมัดเขาอยู่ตลอดเวลา เขาเห็นว่าเธอเป็นคนตรงไปตรงมาและมีความคิดตามมาตรฐานของช่างฝีมือ เธอยังเปลี่ยนรูปแบบการทำสิ่งต่างๆอีกด้วย เธอมีเคล็ดลับบางอย่างอย่างที่คาดหวังจากหนึ่งในสี่จอมมารผู้ยิ่งใหญ่ กุงเย่เมงยิวหายไปนานและไม่กลับมา เย่ฉางไม่ได้รีบร้อน จอมมารแห่งภาคตะวันออกจะไม่นิ่งเฉยอย่างแน่นอน พวกเขาจะทดสอบสิ่งของในคลังของพวกเขาทีละรายการเพื่อดูว่ารายการใดไม่สามารถถูกทำลายได้ ขณะที่พวกเขาดื่มชาและซ่อมแซมร่างกาย ไม่นานก็ค่ำ ขอบคุณที่รอครับอาจารย์หลังจากการทดสอบฉันพบวัสดุเหล่านี้ กุงเย่เมงยิวปรากฏตัวอีกครั้งในห้องโถงใหญ่และมอบแหวนเก็บของ เย่ฉางสังเกตว่าผู้ติดตามของเธอเปลี่ยนไป หลังจากได้รับแหวนแล้วเย่ฉางเริ่มวิเคราะห์อย่างรอบคอบด้วยความสามารถทางจิตวิญญาณของเขา ภายในวงแหวนมีวัสดุหลายร้อยชนิด สิ่งนี้ทำให้เขาถอนหายใจ Demon Emperor World ได้รับพรด้วยทรัพยากรมากมาย หนึ่งต้องรู้ว่าใน Heavenly Mortal World หลังจากที่เย่ฉางค้นพบเกี่ยวกับการมีอยู่ของดาวสิ่งประดิษฐ์เขาได้คิดหาวิธีปรับแต่งสิ่งเหล่านี้แล้ว ในท้ายที่สุดเขาพบว่ามีวัสดุเพียงเล็กน้อยในโลกมนุษย์สวรรค์ซึ่งเหมาะสำหรับเขาในการปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์ของดาว ถ้าไม่ใช่เพราะเขายังมีถ้ำสวรรค์ซ่อนความเมตตา เขาอาจจะไม่สามารถทำการทดลองปรับแต่งได้ด้วยซ้ำ จอมมารโปรดใช้พลังปีศาจของคุณเพื่อใส่วัสดุเหล่านี้ที่นี่ เย่ฉางหยิบวัสดุสองสามชิ้นจากวงแหวนจัดเก็บและมอบให้ กุงเย่เมงยิวมองดูและเห็นว่ามีวัสดุทั้งหมดห้าชิ้น มีแหวนหยกที่ด้านนอกเป็นสีขาวเหมือนหิมะและมีไอสีดำไหลเข้ามาอย่างช้าๆ มีกะโหลกศีรษะสีขาวซีดที่มีดวงตากลวงที่ดูเหมือนไม่มีก้นบึ้ง เธอได้เพียงชำเลืองมองก่อนหน้านี้และรู้สึกว่าร่างกายของเธอจะถูกดูดเข้าไป นอกจากนี้ยังมีไม้สองชิ้นและโลหะที่ไม่รู้จักอีกสองสามชิ้น กุงเย่เมงยิวไม่ได้ถามเพิ่มเติมเธอหยิบแหวนหยกขึ้นมาและเปิดใช้งานพลังปีศาจของเธอ ทันใดนั้นรัศมีศักดิ์สิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์และรัศมีที่คาดเดาไม่ได้ก็ปกคลุมทั่วทั้งห้องโถง ไม่ว่าจะเป็นคนรับใช้ในห้องโถงหรือยามที่เฝ้าอยู่ข้างนอก ทุกคนต่างตกตะลึง แรงกดดันต่อร่างกายของพวกเขาทำให้พวกเขาหายใจลำบาก เป็นไปได้ไหมว่าจอมมารกำลังลองใช้มือของนายคนนั้นอยู่ตรงนั้น แขกของคฤหาสน์ปีศาจเดาทีละคน แต่ไม่มีใครเข้าไปตรวจสอบสถานการณ์ ท้ายที่สุดความแข็งแกร่งของกุงเย่เมงยิวได้รับการยอมรับจากทุกคนว่าทรงพลัง การแสดงออกของเย่ฉางสงบไม่ว่าพลังอสูรจะแข็งแกร่งเพียงใดในห้องโถงเขาก็ยังคงนิ่งเฉย ประสาทสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของเขากำลังวิเคราะห์พลังงานปีศาจของกุงเย่เมงยิวอย่างรวดเร็ว พอได้แล้วหยุด กุงเย่เมงยิวไม่เคยคิดเลยว่าคุณสมบัติพลังปีศาจของเธอจะถูกวิเคราะห์อย่างละเอียดโดยเย่ฉางในช่วงเวลาสั้นๆ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าเย่ฉางมีความสามารถทุกประเภทที่ระบบได้รับจากการลงชื่อเข้าใช้ ความสามารถในการทำนายของเขาได้มาถึงระดับที่น่ากลัวแล้ว แม้ว่าจอมมารแห่งภาคตะวันออกจะแสดงพลังอสูรของเธอออกมาอย่างเรียบง่าย แต่ก็เพียงพอแล้วสำหรับเย่ฉางเอ๋อ แหวนหยกนี้เหมาะสำหรับคุณเป็นแหวนหินหยินหยางโลกเกิดมาพร้อมกับคุณลักษณะหยินหยาง โลหะสองสามชิ้นเหล่านี้ก็เหมาะกับคุณเช่นกัน พวกมันสามารถเสริมความแข็งแกร่งในการถ่ายทอดพลังปีศาจของคุณและทำให้คุณใช้สิ่งประดิษฐ์นั้นได้ง่ายขึ้น เย่ฉางแนะนำวัสดุทีละชิ้น เมื่อทำธุรกิจกับอีกฝ่ายเขาจริงจังมาก ท้ายที่สุดแล้วผลตอบแทนที่เขาต้องการนั้นไม่แพงเลย สิ่งเหล่านี้สามารถใช้เป็นวัตถุดิบหลักของสิ่งประดิษฐ์นั้นได้ แต่ก็ยังมีวัสดุบางอย่างที่ขาดหายไป เย่ฉางหยิบแผ่นหยกออกมาและทำรายการ ฉันไม่คุ้นเคยกับวัสดุของโลกจักรพรรดิอสูร ฉันได้บันทึกคุณสมบัติของวัสดุเหล่านั้นไว้แล้ว คุณในฐานะจอมมารสามารถส่งคนไปตามแผนที่เพื่อค้นหากุญแจได้ นอกจากนี้เรายังต้องการวัสดุเสริมบางอย่าง นี้ควรจะหาง่ายคุณสามารถหาคนพาฉันไปที่คลังวัสดุของคุณได้ ฉันจะรู้เฉพาะวัสดุเฉพาะหลังจากที่ฉันเห็นแล้ว ทัศนคติของเย่ฉางไม่แยแสแต่สิ่งที่เขาพูดนั้นสมเหตุสมผลกุงเย่เมงยิวไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเชื่อใจเขา เธอรับแผ่นหยกและในขณะเดียวกันก็ส่งคนไปเรียกซูเยโว่หมิง ยูมิ่งนำอาจารย์ไปที่คลังวัสดุเพื่อค้นหาวัสดุ เย่ฉางไม่เสียคำพูดอีกต่อไปและจากไปกับซูยูมิ่ง ในขณะที่เย่ฉางอยู่ในคฤหาสน์ของจอมมารของภาคตะวันออกเพื่อดูวัสดุและทำธุรกรรมให้เสร็จเพื่อฟื้นความแข็งแกร่งของเขา โลกของ Demon Emperor อยู่ในความโกลาหล ผู้เชี่ยวชาญของ Spirit Jade Demon Guard รวมตัวกันเพื่อสกัดกั้นแขกของคฤหาสน์จอมมารแห่งภาคตะวันออก ในที่สุดผู้เชี่ยวชาญทั้งสี่ก็เสียชีวิต ตามคำกล่าวของผู้ฝึกตนปีศาจที่วิ่งเข้ามาตรวจสอบ เป็นที่แน่ชัดว่าปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามได้ตายจากเงื้อมือของคนคนเดียวกัน ยิ่งกว่านั้นปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามนั้นได้ตายจากเทคนิคดาบเดียวกันที่ฆ่าพวกมันด้วยดาบเดียว ช็อกทั้งโลก บูรูเฟยต้วนตงฟางและว่านเหมิงกวน ทั้งสามชื่อนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อเสียงทั้งหมด หากพวกเขาทำร่วมกันตราบใดที่ไม่ใช่สี่จอมมารผู้ยิ่งใหญ่ที่กระทำการส่วนตัว พวกเขามักจะสามารถบรรลุเป้าหมายได้ พวกเขาถูกฆ่าตายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ฝ่ายต่างส่งคนไปตรวจสอบสถานการณ์มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างรวดเร็วมากข่าวที่น่าตกใจได้แพร่กระจายไปทั่วโลกของ Demon Emperor World ย้อนกลับไปตอนนั้น Spirit Jade Demon Guard ไม่ได้ส่งคนสามคนเพื่อสกัดกั้นพวกเขา แต่สี่คน เขาไม่อยู่ในรายชื่อผู้ก่อปัญหา ผู้เชี่ยวชาญนิรนามผู้นี้ซึ่งมีชื่อเสียงในหมู่ผู้เชี่ยวชาญ ก็เสียชีวิตในการต่อสู้ครั้งนั้นเช่นกัน ผู้ฝึกตนอสูรนับไม่ถ้วนเริ่มสืบสวนข่าวของเย่ชาง เมืองเล็กๆที่เขาปรากฏตัวครั้งแรกกลับหัวกลับหาง และผู้ฝึกฝนปีศาจจำนวนมากขึ้นได้ไปที่ Dead Aura Forest เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ ป่าออร่ามรณะซึ่งเงียบสงัดมาช้านานกลับมีชีวิตชีวาขึ้น ในเวลาเดียวกันเนื่องจากการมาถึงของเย่ชางชื่อเสียงของจอมมารแห่งภาคตะวันออกก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ผู้ฝึกตนอสูรเกือบทั้งหมดของภาคจักรพรรดิปีศาจรู้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นการต่อสู้สี่ด้านเพื่ออำนาจโดยที่ Spirit Jade Demon Guard และกองกำลังอื่นๆทำให้เกิดปัญหาขึ้นตรงกลาง เมื่อผู้เชี่ยวชาญลึกลับเข้าร่วมแล้วกุงเย่เมงยิวได้รับการสนับสนุนมากขึ้น ในไม่ช้าตัวตนของเย่ชางในฐานะโรงกลั่นก็ถูกเปิดเผยเช่นกัน ศักดิ์ศรีของคฤหาสน์ปีศาจแห่งภาคตะวันออกเพิ่มสูงขึ้นกลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ใหญ่ที่สุด เย่ชางไม่สนใจเรื่องนี้ เขาไม่ได้มาจากโลกนี้และเขาไม่ได้สนใจสถานที่นี้มากนัก นอกเหนือจากการลงชื่อเข้าใช้เขาไม่เต็มใจที่จะย้ายไปอยู่ในโลกนี้ และเมื่ออิทธิพลของเขาขยายออกไป ผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆก็เข้ามาสำรวจคฤหาสน์ปีศาจของภาคตะวันออก ผู้คนเริ่มเข้าใกล้เย่ชางแล้ว เพื่อที่จะหาทางกลับไปยัง Heavenly Mortal World เย่ชางจำเป็นต้องค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับไม่กี่โลกที่เขาเคยเยี่ยมชมมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นโลกภูเขาหลัวโลกแห่งการต่อสู้บนภูเขาหรือโลกเซียที่ยิ่งใหญ่ จะดีที่สุดถ้าไม่ใช่ Great Seer World ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันฉันไม่สามารถทำอะไรก็ได้ในโลกนั้น ฉันแค่กลัวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น